แปลกตาดีครับ รถบรรทุก MAN สุดยอดเลยฮะ ช่วงล่างนี้ก็บอกว่า ใหญ่ยักษ์ถังน้ำมันฮะทรงกลมเลย เอา เดิมทีเป็นหัวลากนะครับ แต่ว่าตอนนี้ฮะ ถูกใส่ กระบะดัมมาเรียบร้อยเอามาวิ่งดิน รหัสข้างรถเป็น CLA 18280 280 แรงม้านะครับ แหมข้างล่างว่ายักษ์ข้างบนยักษ์กว่าอีกฮะ ดูซาน DX 225 LCA เอา แหมตักแต่ละตักของเขาสุดจัดจริงๆดูดอกนี้ก่อนนะวางไปแล้ว1ตัก2ตักนี่ตักที่2นะ เดี๋ยวมาดูกันครับว่าใช้กี่ตัก บาทโอ้โห เอา3ตักรู้เรื่องครับ แหมชิวๆฮะสำหรับสายแบก สวัสดีครับ ขอนำท่านผู้ชมนะฮะเข้าสู่ช่องKANNIKA TRUCKS กับผมฮะทินพบัณฑิต FC เราบอกว่าอยากให้ผมจัดดูซานให้รับชมหน่อยยาวๆสัก20นาที ลองดูครับว่าคลิปนี้จะกี่นาที จริงๆดูซานแล้วก็เคยรีวิวกันไปแล้วฮะแต่ว่าก็ไม่ได้เยอะเท่าไหร่นะครับ เดิมทีนั้นเขาบอกว่าดูซาน ก็คือแดวูนะฮะ ก่อนที่จะเป็นดูซานนั้นเป็นแดวูมาก่อนนะ ทีนี้ดูซานก็ไปเทคโอเวอร์กิจการของแดวูมา เปลี่ยนชื่อครับท่านผู้ชม โดยมีเทคโนโลยีของเขาเอง โรงงานก็ยังอยู่ที่เกาหลีเหมือนเดิม เราเรียกคนนี้ว่าเป็นกิมจิ หรือว่าจะเป็นพ่อหนุ่มโอป้า ก็ว่ากันไปนะฮะ ในรหัสที่จัดจำหน่ายบ้านเราเป็น DX 225 LCA 225 นั้นก็หมายถึงว่าเป็น น้ำหนักตัวรถนะครับ อยู่ในช่วงสโคปของ 22 ตันครึ่ง ไม่เกิน 23 ตัน LCA นี่ก็เป็นช่วงล่างยาวนะฮะ เขามีทั้ง LC แล้วก็ LCA นะ นี่จัดจำหน่ายในบ้านเรา 2 รุ่น แต่ว่าไม่มั่นใจว่าณวันนี้ LC ยังเหลืออยู่หรือเปล่านะครับ LCA เอาอธิบายความหมายกันหน่อย LC นี่จะเป็นเครื่องเป็นเครื่อง common rail นะฮะ6สูบเหมือนกันครับ ส่วน LCA คันนี้จะเป็นเครื่อง Direct นะฮะ6สูบ ตัวเครื่องนั้นเป็นพื้นฐานของ Isuzu ครับ แต่ว่าทางดูซานเขาเคลมมาว่าเขาเนี่ยแหละพัฒนาต่อยอดเครื่องตัวนี้ขึ้นมา ให้กำลังแรงม้าสูงสุด อยู่ที่ 169 แรงม้านะฮะ แรงบิด 607 นิวตันเมตร ที่รอบ 1,900 รอบนะครับ ก็ถือว่าเป็นรถขุดอีกค่ายหนึ่งที่น่าสนใจครับ บุ้งกีคันนี้นะฮะติดตั้งมาจากโรงงานความจุ 1.17 คิวนะครับ ไม่ถึง 1.2 นะ เอกลักษณ์เขาเลยก็คือมันกว้างไม่ลึกบานปลายครับท่านผู้ชม ปากนั้นอ้าแน่นอนอรรถประโยชน์ก็คือดินมันจะไม่เกาะนะ ถึงเกาะก็เกาะน้อยครับ มันไม่เหมือนพวกบุ้งกีที่มันท้องลึก 1 ฟัน 2 ฟัน 3 ฟัน 4 ฟัน 5 ฟัน 6 ฟัน 6 ฟันนะครับ แล้วก็จุดเด่นหลักๆเลย ตรงนี้ฮะตรงนี้ ตรงแกนสลักนะครับท่านผู้ชม 3 จุดในหูบุ้งกีนะครับ แล้วก็ตรงปลายอาร์ม เห็นไหมฮะ ปลายอาร์มจะมี 2 จุดนะ ตรงเลี่ยมๆเงาๆนั่นแหละ เขาเอาไปชุบ hard chrome นะฮะ ซึ่งมันทำให้เหล็กตัวนี้มันลื่นขึ้นทำงานได้ยาวนานยิ่งขึ้นนะครับ ป้องกันการสึกหรอการเสียดสีของเหล็กนี่แหละ นี่คือจุดเด่นของเขาเลย ที่เขาเคลมมาว่าสลักของเขานี่ไม่มีวันคลอน ถึงคลอนก็รถด้วยแหละครับ10,000 ชั่วโมงขึ้นไปด้วยแหละ ให้มาพร้อมกับลาย piping นะฮะ เป็นอุปกรณ์มาตรฐานมาจากโรงงาน ในรุ่น 225 LCA เครื่องนี้เราแจ้งกันไปแล้วนะฮะ 6 สูบ Direct Injection 169 แรงม้าโหมดในการขับเคลื่อนเขานะครับ ให้มาอยู่ 3 โหมดด้วยกัน เดี๋ยวเราไล่ไปจากโหมดเริ่มต้นเลยนะครับ ก็คือโหมด Eco โหมดนี้เนี่ยเขาบอกว่าประหยัดน้ำมันฮะ แล้วก็ขยับโหมดขึ้นไปเป็นโหมด S ก็หมายถึง Standard นะครับ โหมดสุดท้ายครับ ตัว P ฮะ นั่นก็หมายถึง Power Mode นะครับ สอบถามคนขับแล้วบอกว่าคันนี้ณตอนนี้เลยใช้เป็น Power Mode นะฮะ รถตัวใหญ่ครับท่านผู้ชม การทำงานก็จะเชื่องช้าตามตัวรถไปด้วย นั่นก็เพราะว่าอุปกรณ์แต่ละอย่างแต่ละชิ้นครับ หนักพอสมควร ไม่เน้นเร็วนะฮะ เน้นเต็มประสิทธิภาพสำหรับ 225 LCA ดูซานเขาก็ยังมีรถรุ่นตลาดอยู่นะ กับรหัส 200 ครับ 200เขาจะเป็นบุ้งกี 0.92 นะฮะ ส่วนคันนี้บุ้งกี 1.17 คิวบ้านเราก็เรียกกันว่า 1.2 ปัดไปเขาบอก <laughs> ขี้เกียจจำอะไรอะไรที่มันลงท้ายด้วยเศษส่วน มาดูขีดความสามารถในการอุ้มเขาแต่ละครั้งครับผู้ชม3ตักในรู้เรื่องเลย ก็เป็นรถขุดรถตักอีกค่ายหนึ่งครับ ที่เขาบอกว่าไม่เน้นไฟฟ้า ถึงไม่มีไฟฟ้าก็ยังทำงานได้ ก็จะเน้นเป็นระบบ mechanic นะฮะคันนี้เด่นด้วยระบบ mechanic พอมันแก่ตัวไปท่านผู้ชมเราอาจจะตัดระบบไฟฟ้าได้ รถ 10,000 ชั่วโมง ก็ยังสามารถที่ทำงานได้นะ พอ10,000 ชั่วโมงขึ้นไปนี้ปุ๊บ อาจจะมีการซ่อมบำรุงฮะหลายคนก็เลือกที่จะตัดระบบไฟฟ้าออกเหลือเป็นแค่ระบบ mechanic เสี่ยน็อตครับเจ้าของรถคันนี้ ออกมาได้ประมาณร่วมๆปีเศษแล้วครับ ปีเศษหรือ2ปีเศษผมไม่มั่นใจนะ <laughs> แต่ว่าตัวรถนั้นชั่วโมงนี้ต่ำเหลือเกิน 2,000 กว่าชั่วโมงครับทำงานน้อย ในรุ่นนี้นะครับ ใช้ปั๊มไฮดรอลิกของ Kawasaki K3V ก็รีดแรงออกมาค่อนข้างที่เยอะครับ K3V ไม่เน้นเร็ว ส่วนตัว 200 ครับท่านผู้ชม ปั๊มไฮดรอลิกเขากลับใช้เป็นรุ่น K5V ซึ่งปัจจุบันนี้ก็จะมีให้เลือกนะฮะมี K3V K5V K7V แต่ว่า DOOSAN นี้ เลือกที่จะตัดสินใจเอา K5V ใส่ 200 ครับ ก็คงจะโดดเด่นในเรื่องของความเร็วนะฮะ ส่วนตัวใหญ่ท่านผู้ชม 225 ครับ เป็นปั๊ม K3V เห็นนะฮะว่าเน้นแรงเน้นถึก เน้นแบบระบบ พื้นๆเขาบอก control นั้นยังเป็นระบบ Pilot นะฮะยังไม่ใช่ไฟฟ้า ทางผู้ผลิตเขาเคลมมาว่าการจับการสัมผัสการขับนี่มันให้อารมณ์เหมือนกับการขุดจริงๆ ไม่เหมือนเล่นเกม <laughs> เอาก็ว่ากันไปนะฮะแต่บริษัทครับเขาก็จะมีจุดดีของเขาอยู่ มาดูอีกคันหนึ่งครับ ไม่หนีกันนะสามตักรู้เรื่อง กระบะสั้นกระบะน้อยกระบะใหญ่กระบะกว้างครับใส่เท่ากันเพราะว่าตอนนี้คือวิ่งงานคิว มีส่วนแบ่งเท่ากันนะเจ้าของงานผู้รับเหมาแล้วก็รถร่วมนะครับ งานออกเร็วดีครับ ถามว่าประหยัดน้ำมันไหม ก็ถ้าเป็นรถมันใหญ่ขึ้นนะฮะอย่าถามหาความประหยัดครับท่านผู้ชม เราก็แลกกันเอาสไตล์แบบงานออก หรือว่าเอาแบบงานเร็ว ถ้าเกิดว่าต้องการแบบงานเร็วไปเรื่อยนะครับ ไม่เน้นพละกำลังอะไรมากมายก็จัดไปเลยฮะพวก4สูบ แต่ถ้าเกิดว่าต้องการให้มันถึกๆแบบนี้ฮะผู้ชม เน้นเต็มสมรรถนะมีเท่าไหร่รีดออกมาให้หมด นี่แหละครับความคุ้มค่าของการลงทุนหลายคนก็มองแตกต่างกัน ฮึบ แหมสามตักหน้าดินฮะหนัก พอสมควร ดันกองดินครับ เอาช่วยหน่อยลูกพี่ ไปละ จูนแรงติดมาแล้วครับ มา ช่วงท่าลีลาการขุดของเขาฮะ ไปเรื่อยแต่ว่าเต็มประสิทธิภาพแน่นอน ส่วนเรทราคาในการจัดจำหน่ายเขาก็คงต้องบอกว่าเป็นเรท3 ล้านกลางๆถึงปลายๆนะ ก็ลองติดต่อที่บริษัทดูฮะถ้าเกิดว่าใครที่ชื่นชอบนะครับ จัดจำหน่ายโดยบริษัท World Tractor คันใหญ่ๆนะครับเดินไม่เร็ว เกียร์กระต่าย 5.5 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ส่วนเกียร์เต่าฮะ3 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ถังน้ำมัน400 ลิตรนะครับ ภายในหัวเก๋ง ถือว่ากว้างพอสมควรนะ เบาะนี้สามารถที่จะปรับปอนได้ตามน้ำหนักของตัว คนขับ นั่งสบายครับผู้ชม ไฟในรุ่นนี้ให้มาเยอะมาก นับไฟ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 เอาครับรักใครชอบใครก็ลองดูครับผู้ชมลองดู ไม่เสียหลายครับกับรถขุดแต่ละค่ายแต่ละยี่ห้อ หลายคนก็ซื้อด้วยที่ว่ารูปลักษณ์นะฮะหลายคนก็ซื้อด้วยในเรื่องของการบริการ ก็สรุปว่ารุ่นนี้ เด่นในเรื่องของระบบ mechanic นะครับท่านผู้ชม ในอนาคตต่อไป รถมันแก่ตัวมาไม่อยากซ่อมระบบไฟฟ้านะครับก็สามารถที่จะปรับเปลี่ยนปรับจูนกันเป็นระบบ mechanic 100% ได้ ขอบพระคุณทุกท่านครับที่เข้ามารับชมแล้วก็ติดตาม เจอกันในคลิปหน้านะครับ ไปแล้วครับผมสวัสดีครับ บ๊ายบาย